ครับตัว FC อีกา Channel ทุกท่านครับวันนี้ผมอ้นอีกามารายงานตัวนะครับคลิปนี้นำเสนอประเด็นก่อนเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับ เน้นไปที่ 3 คู่เราไปโฟกัสกันที่จุดสำคัญของ 3 คู่นี้คืออะไร แมนซิตี้เจอกับเบรนท์ฟอร์ดสเปอร์ลงสนามเจอกับลีดส์ครับแล้วก็ลิเวอร์พูลเจอกับเซาท์แฮมป์ตัน นี่คือ 3 คู่ที่เราจะมาคุยกันฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งแจ้งเตือนกด See First เพื่อเห็นก่อนนะครับชื่นชอบแนวทางนี้แนวทางการวิเคราะห์วิจารณ์ตรงไปตรงมาแบบนี้ช่วยกัน support ช่องทางของอีกาด้วยครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ ไปเริ่มกันที่คู่แรกก่อนเลยนะฮะ manchestercity เจอกับเบรนท์ฟอร์ดที่บ้านของตัวเองครับเอติฮัดสเตเดียม เป็นอีกครั้งหนึ่งครับ ที่เรือใบสีฟ้าจะได้ออกซองหรือว่าเล่นก่อนอาร์เซนอล สามารถยัดเยียดความกดดันให้กับอาร์เซนอลอีกครั้งหนึ่ง และดูซิว่าใจของอาร์เซนอลเนี่ยแข็งแกร่งหรือไม่นะครับสัปดาห์ที่แล้วซิตี้ลงสนามก่อนด้วยแล้วชนะได้ นะครับก็ขึ้นแท่นไปเป็น ยึดหัวหาดของพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้ชั่วคราว และครั้งนี้ก็มีโอกาสเช่นกันเพราะว่าได้เล่นในบ้านเจอกับทีมที่ ต่ำชั้นกว่าอย่างเบรนท์ฟอร์ดครับทีนี้เราไปดูฮะ line up ความพร้อมของซิตี้เป็นอย่างไรต้องบอกเลยนะครับว่าซิตี้ค่อนข้าง full team ตัวที่เจ็บอยู่เหลือแค่คนเดียวครับนั่นคือคายวอลเกอร์ยังมีปัญหาอาการบาดเจ็บ แต่มีชื่อติดทีมชาติอังกฤษ ส่วนคนที่เจ็บก่อนหน้านั้น คาวินฟิลิปส์ หายเจ็บกลับมาแล้วแล้วลงสนามในเกมกลางสัปดาห์เรียบร้อยครับแล้วก็มีชื่อติดทีมชาติอังกฤษด้วยเพราะว่าเป็นเด็กในคาถาของแกเรธ เซาเกต ดังนั้นเป๊ปสามารถจัดทีมชุดที่ดีที่สุดลงสนามในเกมเจอกับเบรนท์ฟอร์ดได้ นายประตูเปลี่ยนจากออเตกามาเป็นเอเดซอน แบ็คขวา ใช้จอห์นสโตน ซ้ายเป็นเจ้ากันเซโลคู่เซนเตอร์ รูเบนดิอาสกับไอมาริกลาปอกครับ แดนกลางตัวเต็มเลยฮะเต็มคาราเบลแน่นอนมีเควินเดอบรอยคอยขึ้นเกม เดินสูงเปรียบเสมือน playmaker หมายเลข10แล้วมีคู่กลางนะครับอิลคายกุรกันกับโรดรีปักหลักยืนคู่กันเอาให้แน่นเอาให้แบบแข็งแกร่งเลย ส่วนข้างหน้าครับหลังจากใช้แจ็ค กรีลิชในช่วงกลางสัปดาห์ฟิลโฟเดนกลับมายึดเป็นตัวจริงครับด้านขวาจะเป็นแบร์นาโดซินวาคอยขึ้นเกมจากด้านข้างส่วนกองหน้าตัวเป้าหลังจากที่ฮูเรียนอัลวาเรสได้โชว์ของโชว์ฟอร์มดีมากในช่วง2เกม เออร์ลิง บรอส ฮาแลนด์จะกลับมาแล้วนะครับยึดตัวจริงในตำแหน่งกองหน้าหมายเลข 9 ครับ ส่วนทางฝั่งของเบรนท์ฟอร์ดก็ยืนพื้นเดิมๆตัวเดิมๆในระบบการเล่น 4-3-3 ก็ได้มีอีวานโทนี่ที่หลุดจากทีมชาติไปเป็นกองหน้าตัวความหวังครับไปดูสิ่งที่น่าสนใจของคู่นี้กันก็ต้องยอมรับว่าซิตี้เนี่ย มีฟอร์มการเล่นที่แข็งแกร่งมาก โดยเฉพาะการเล่นที่เอติฮัดสเตเดียมของตัวเองตลอด 11 เกมที่ผ่านมาในบ้านเวทีพรีเมียร์ลีก ซิตี้ชนะทั้ง 11 เกมนะครับแล้ว 14 เกมหลังสุดที่เตะในบ้าน ในเวทีพรีเมียร์ลีก ซิตี้ยิงประตูได้อย่างน้อยๆนะครับเกมละ 2.5 ประตูบวกครับ เรียกได้ว่าฟอร์มแข็งแกร่งมาก ยิงประตูได้แบบเป็นกอบเป็นกำค่าเฉลี่ยดีแฟนบอลซิตี้เตรียมฉลองในแต่ละเกมและอีกจุดหนึ่งครับคือ เบรนท์ฟอร์ด เวลาออกนอกบ้านแย่มาก 7 นัดหลังสุดที่ออกนอกบ้านในเวทีพรีเมียร์ลีกเนี่ย ไม่ชนะใครเลยครับ สะกดคำว่า3แต้มไม่เป็นฮะ แล้วในช่วง3เกมหลังสุด พวกเขาเสียประตู2ประตูบวกตลอดครับในแต่ละเกม แล้วมันจะไปยันอยู่ได้ยังไงครับ นี่น่าจะเป็นเกมที่ซิตี้ ชนะแบบใสๆได้เลย ความน่าจะเป็นของเกมนี้ครับ ไล่ตามแบบโอ้โหทุกสำนักเลยฮะ ก็บอกว่าซิตี้เนี่ยแบบปิดประตูแพ้ปิดประตูเสมอด้วย ชนะอย่างเดียว 100% ไม่มีมุมไหนครับที่เบรนท์ฟอร์ดจะมาสร้างเซอร์ไพรส์ได้ถึงเอติฮัดสเตเดียมได้ แล้วมันจะเป็นเกมแบบ one way ด้วยนะครับ เพราะว่าเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยคือแทบจะยากลำบากในการหืออือ one way แบบไหนเราจะเห็นเออร์ลิง บรอส ฮาแลนด์มีโอกาสเยอะกว่าหลายๆเกม เพราะแนวรับของเบรนท์ฟอร์ดไม่ได้แข็งแกร่งใดๆมากนักเราจะเห็นการขึ้นเกมด้านริมเส้นการโจมตี จากในกรอบเขตโทษการยิงระยะไกล ของทางด้านของเควิน บรอยครับรวมไปถึงฟรีคิก แล้วก็รวมไปถึง set piece set play เรียกได้ว่ามาทุกรูปแบบ มาเต็ม steam ครับ แล้วจะไล่ขย่ม เบรนท์ฟอร์ดนะครับที่ช่วงหลังๆเนี่ยหัวตกไม่ชนะใครมา4เกมแล้วนะฮะ แล้วก็แพ้เกมเดียวคือฟอร์มฝืดมากข้างหน้ายิงแทบไม่ค่อยได้ ด้านหลังเสียประตูบ่อยเกินไป เกมนัดนี้นะครับ correct score เนี่ยเขาบอกว่ามีแน่ๆนะฮะ3ประตูต่อ0แต่จะมากกว่านั้นไหมเนี่ยก็ต้องขึ้นอยู่กับ ความเฉียบคม ความเด็ดขาดในแดนหน้า แต่ยังไงก็แล้วแต่ครับยังมองไม่ออกเลยฮะ ว่าเบรนท์ฟอร์ดจะมีวิธีไหน ในการที่จะเอาชนะซิตี้ได้ ฟันธงไปเลยครับ ซิตี้มาใส่ด้วย และจะขึ้นแท่นเป็นจ่าฝูงก่อน เป็นการชั่วคราวครับ ทีนี้ไปดูคู่ที่ 2 นะครับ ที่ท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมในกรุงลอนดอน ไก่เดือยทองสเปอร์ครับ เปิดบ้านรับมือยูงทองลีดส์ยูไนเต็ดครับ นี่เป็นอีกหนึ่งคู่ครับที่น่าสนใจ เป็นอีกหนึ่งคู่ที่ สื่อหลายสำนักมองว่าอาจจะมีพลิกล็อกได้เหมือนกัน ถ้าหากว่าสเปอร์ พลาดประมาทเลินเล่อ อาจจะนำมาซึ่งหายนะให้กับทีมของคอนเต้ก็ได้ ไปดูใน line up ก่อนครับ line up สภาพทีมของ คู่นี้ เริ่มจากสเปอร์ ครับมีตัวเจ็บอยู่ 2 คน ก็คือคริสเตียนโรเมโร แล้วก็ซนฮึงมินครับ ดังนั้นระบบจะเปลี่ยนเล็กน้อยครับ ว่ากันว่าคอนเต้ยังคงยึดมั่น 3-5-2 หลัง 3 กลาง 5 หน้า 2 ครับ แม้ว่าเกมล่าสุดที่พวกเขาตกรอบคาราบาวคัพด้วยน้ำมือของนอตติงแฮมฟอเรสต์จะมีชื่อของริชาร์ลิซอนและลงสนามด้วยนะครับในฐานะตัวสำรอง แต่คาดว่าคอนเต้จะยังไม่ใช้เป็นตัวจริง โดยจะยึดมั่นความเหนียวแน่นในเกมแดนกลางก่อนครับ ต่อให้ว่าเล่นในบ้านไม่ได้เจอกับทีมไซส์ใหญ่เหมือนกัน โดยแนวรับครับเบนเดวิส เอริกไดเออร์ ลองเล่ครับ ฟูลแบ็กสองข้างครับเอเมอร์สันโรยัลครับ แล้วก็ด้านซ้ายจะเป็นไรอันแซ็กเซยอง ตรงกลางเหมือนเดิมครับเบนชันคู บิสซูมา แล้วก็เปียมีฮอยเบียครับ แต่บิสซูมานี่คือโดนวิจารณ์เละเลยฮะ เพราะว่าเกมก่อนหน้านั้นที่แพ้ให้กับทางเจ้าป่าฟอเรสต์เนี่ยเล่นพลาดนะครับ เล่นพลาดบ่อยมาก ส่วนคู่หน้าครับแฮร์รี่เคนกับลูคัสมูราทั้งที่ก่อนหน้านั้นครับคอนเต้ยอมรับเลยว่าอีกหนึ่งจุดสำคัญครับที่ทำให้สเปอร์ในฟอร์มฝืดๆก็คือ แฮร์รี่เคน มีอาการล้า เพราะว่าลงเล่นเป็นตัวจริงติดต่อกันมากเกินไป แต่มันทำไงได้ครับ มันไม่มีตัวความหวังไปมากกว่านี้และเคนก็ต้องลงสนามก่อน แม้ว่าจะมีฟุตบอลโลกรออยู่ก็ตามทีแต่ต้องช่วยเหลือต้นสังกัดอย่างสเปอร์ก่อนด้วยครับ ส่วนทางลีดส์ฟอร์มเริ่มดีขึ้นเล็กน้อยครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ลีดส์ยังต้องแก้ไขกันต่อคือในเรื่องของเกมรับมีปัญหาบ่อยมากนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นครับเจสซิมัสบอกว่าเกมนี้สู้เต็มที่แล้วจัดตัวใหญ่ๆลงครบเลยครับไม่ว่าจะเป็นโรดิโก้ตำแหน่งกองหน้าตัวเป้ามีเบนรอนแอรอนสันนะครับกองกลางมะกันมีไทเลอร์อดัมส์มาร์คโรกาลงกันครบพร้อมหน้าพร้อมตานะครับทีนี้ไปดูสิ่งที่น่าสนใจ ระหว่าง2ทีมนี้กันครับการเจอกันระหว่างสเปอร์กับลีดส์นั้นต้องยอมรับว่าสเปอร์ทำได้ดีกว่านะครับพวกเขายิงประตูอย่างน้อย2ประตูบวกนะครับใน6เกมหลังสุดที่เจอกับลีดส์ทุกรายการแล้ว6เกมหลังสุดที่เตะในบ้านเจอกับลีดส์ทุกรายการชนะไปถึง5เกมอย่างไรก็ตามครับจุดหนึ่งฮะที่ทำให้แฟนสเปอร์ มีความเป็นกังวลก็คือ 4 เกมหลังสุดในพรีเมียร์ลีกสเปอร์เสียประตูอย่างน้อย 2 ลูกครับในขณะที่ลีดส์เองช่วงหลังๆกองหน้าเริ่มยิงประตูได้มากขึ้นเรื่อยๆตรงนี้คือสิ่งที่น่าจับตา ทีนี้มาดูความน่าจะเป็นครับสเปอร์เกมนี้ไม่มีข้อแม้นะครับถ้าคุณอยากจะติด top 4 ให้ได้เป็นอย่างน้อย หลังจากที่แพ้ให้กับทางลิเวอร์พูลครับอันดับร่วงลงมาอยู่อันดับที่ 4 โดนนิวคาสเซิลแซงขึ้นหน้าไปแล้วก็ตอนนี้นะครับแพ้ในลีกไปแล้ว 4 เกม ฟอร์มการเล่นยังแบบไม่ค่อยเปรี้ยงปร้างเท่าไหร่แนวรับมีปัญหามีความผิดพลาดส่วนตัวและระบบส่วนทีมกองกลางไม่ได้แข็งแกร่งมากนัก เหลือแต่กองหน้าเท่านั้นนะครับที่เรายังมองดูว่าโอเคถ้าสเปอร์เล่นเกมรุกได้แบบเต็มสูบ ยังไงก็แล้วแต่ครับทีมนี้มีคุณภาพมากพอในการทำประตูคู่แข่งซึ่งเกมนัดนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าสเปอร์จะเล่นแบบไหนจะเล่นเอาเหนียวไว้ก่อน แล้วก็ ไม่เสียประตูก่อนหรือจะใส่เกมบุกเต็มสูบเพราะว่าอะไรครับลีดส์เองเป็นทีมที่วิ่งสุดตัวเป็นทีมที่วิ่งทั้งทีมแล้วพวกเขาก็ไม่กลัวด้วยนะครับในการที่จะมาเยือนคือเป็นทีมที่ถอยหลังไม่เป็นเอาง่ายๆครับลีดส์เป็นแบบนี้ pressing ดีกองหน้ามีตัวความหวังอยู่หลายคนมากเหมือนกันดังนั้นนี่คือเกมที่ประมาทไม่ได้สำหรับสเปอร์แต่ผมยังเชื่อว่าสเปอร์ของคอนเต้น่าจะเอาได้ครับก่อนที่จะปิดฉากไปเล่นฟุตบอลโลกในช่วงเดือนครึ่ง ดังนั้นเกมนัดนี้ครับสเปอร์จะชนะได้แต่เป็นเกมที่หืดจับคอสุดๆอาจจะเป็นสกอร์ที่เบียดสุดๆไม่ว่าจะเป็น 1-0 หรือว่า 2-1 นะครับทีนี้ปิดท้ายกันที่ เกมระหว่างลิเวอร์พูลและเซาท์แฮมป์ตันหงแดงเปิดบ้านรับมือนักบุญที่มีการเปลี่ยนโค้ชเรียบร้อยแล้วนะครับเกมนัดนี้หงแดง ก็ไม่มีข้อแม้เช่นกันนะครับ ต้องชนะสถานเดียว แล้วต้องทำให้ได้ด้วยนะครับไม่ใช่แค่ว่าเล่นดีนัดหนึ่งแย่2นัดแบบนี้แฟนเดอะค็อปไม่เอานะฮะไปดู line up กับสภาพทีมกันฮะ ในเกมกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาใช้ตัวเด็กลงเยอะนะครับแล้วก็มีตัวสำรองบางคนแชมเบอร์เลน นะฮะได้ลงสนามมีตัวควีวินเคเลเฮอร์ได้ลงสนามแต่กลุ่มพวกนั้น แทบจะไม่ได้เล่นในเกมนัดที่จะเจอกับทางเซาท์แฮมป์ตันเลยครับจะปรับมาใช้ผู้เล่นชุดใหญ่แบบเต็มสูบครับในระบบการเล่นเหมือนเดิม 4-3-3 อลิสงเบเกอร์ครับคืนตำแหน่ง ผู้รักษาประตูด้านขวาเป็นเทรนต์ครับซ้ายคือร็อบโบหลังจากที่ก่อนหน้านั้นใช้ซีมิกัสเซนเตอร์เป็นโกนาเต้กับฟานไดนะครับคู่หูตัวจริงแดนกลางนะครับจะเป็นฟาบินโย เตียโก้แล้วก็ฮาวิเอเลียสครับส่วนกองหน้าตัวเป้าเป็นโรเบโตฟีมิโน่นะครับที่หลุดจากทีมชาติ ด้านข้างเป็นดาร์วินนูเนสครับส่วนด้านขวาจะเป็นโมซาลาส่วนนักบุญครับตัวเดิมๆเลยฮะแทบจะไม่ค่อยมีการเปลี่ยนแปลงมากนะจะเปลี่ยนระบบเล็กน้อยครับจากที่เล่นแบบ 4-4-2 มาเป็น 4-2-3-1 มีอาร์มสตรอง 2 คนลงเล่นพร้อมกันเจมส์วอร์ดพราวส์ที่หลุดจากทีมชาติอย่างน่าเสียดายก็จะปักหลักอยู่คู่มิดฟิลด์ร่วมกับเมเลนไนส์ครับทีนี้ไปดูสิ่งที่น่าสนใจของคู่นี้ในเวลาที่หงแดงเจอกับนักบุญครับมักจะทำผลงานได้ดีนะฮะใน 10 เกมหลังสุดที่เจอกับนักบุญทุกรายการหงแดงชนะได้ถึง 9 เกมครับพลาดไม่ชนะแค่เกมเดียวเท่านั้นแล้วก็ 6 เกมหลังสุดนะครับที่เตะในบ้านแล้วเจอกับนักบุญทุกรายการสามารถรักษาคลีนชีทได้ทั้งหมดเลยครับและใน 9 จาก 10 เกมหลังสุดที่เจอกับนักบุญทุกรายการยังยิงประตูได้อย่างน้อยเกมละ 2 ลูกครับเกมนัดนี้ความน่าจะเป็นจะเป็นยังไงแน่นอนครับนี่คือเกมที่ลิเวอร์พูลจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องใส่ให้เต็มที่มุ่งมั่นให้เกินร้อยแล้วก็ต้องควักผลชนะใส่กระเป๋าตัวเองให้ได้ไม่มีข้อแม้เลยครับและที่ผมมองแล้วนะตอนนี้แม้ว่านักบุญจะมีการเปลี่ยนโค้ชแต่อาจจะยังใช้ในเกมนัดนี้ไม่ได้เพราะว่ากุนซือคนใหม่ก็ต้องใช้เวลาการปรับตัวกับกลุ่มผู้เล่นหน้าใหม่ๆแบบนี้แล้วก็มาเยือนด้วยนะครับฟอร์มการเล่นของซัมสันก็ไม่ค่อยดีส่วนลิเวอร์พูลนะครับ ก็มีความมั่นใจมากขึ้นจากช่วงหลังๆครับแล้วก็ได้ใช้ผู้เล่นชุดใหญ่จริงๆการยืนคู่กันระหว่างโกนาเต้กับฟานไดอุ่นใจครับมีอลิสซงเบเกอร์ด้วยเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนถ้าได้ฮาวิเอเลียตกับโกนาเต้ช่วยเหมือนครั้งก่อนๆในเกมกับทางสเปอร์เนี่ยโอเคมันก็ดูดีขึ้นนะครับกองหน้า เริ่มที่จะมีความมั่นใจมากขึ้นเรื่อยๆครับโดยเฉพาะยิ่งโมซาลาห์ก็ยังคงเป็นคนที่สำคัญสำหรับทีมในขณะที่ดาวินนูเนสดูดีขึ้นส่วนบ๊อบบี้ฟิมิโนอาจจะสร้างแรงกระตุ้นได้จากการที่เขาไม่ได้ติดทีมชาติแล้วมาโฟกัสในลีก กับทางสโมสรอย่างเต็มที่มันมีโอกาสสูงครับที่ลิเวอร์พูลจะชนะในเกมนัดนี้ถ้าไม่ประมาทและไม่เลิกกันเอาเองครับเชื่อว่าลิเวอร์พูลจะทำได้อย่างน้อยมี2ประตูขึ้นไป นะครับนั่นคือ3คู่ที่เราโฟกัสกันนะครับคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมส่งคอมเมนต์เข้ามาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งแจ้งเตือนกด See First เพื่อเห็นก่อนชื่นชอบแนวทางนี้แนวทางการวิเคราะห์วิจารณ์ตรงไปตรงมาแบบนี้ช่วยกัน support ช่องทางของอีกาด้วยนะครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับแล้วตอนนี้นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งครับใครมีความฝันอยากไปดูฟุตบอลพรีเมียร์ลีกถึงที่ประเทศอังกฤษนะครับตอนนี้อีกาผมเองจัดทริปไปดูบอลนะครับในศึกแดงเดือดที่จะเตะในช่วงเดือนมีนาคมครับทริปของเราจะออกวันที่2มีนาคมตอนกลับคือวันที่9มีนาคมดูศึกแดงเดือดที่นั่งดีเป็นตั๋ว Hospitality นะครับแล้วก็ได้ดูอีกแมตช์หนึ่งนะครับรอระบุโปรแกรมให้ชัดเจนก่อน ปักหลักที่ลอนดอนนะครับเดินทางโดยรถตู้คล่องแคล่วว่องไว กินดีนะครับอาหารพร้อม3มื้อไม่ต้องห่วงเพราะว่าที่อังกฤษ เปรียบเสมือนบ้านหลังสองผมเองสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่นี่นะครับ @ekavip แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ